สงกรานต์ปีนี้เราถือว่าเป็นการจัดงานในหลายพื้นที่ที่ต้องบอกว่าดีมากสนุกมาก production เลิศไม่อ่อมหลายจุดก็คือเราชอบมากโดยเฉพาะที่สนามหลวงนะครับถ้าใครไม่ได้ไปก็ไปนะซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าถ้ามุมมองของการจัดงานในระดับประเทศก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับแล้วก็ความปลอดภัยความเรียบร้อยการรักษาความปลอดภัยต่างๆก็ดีแล้วเรารู้สึกว่ามันกลับมาคึกคักมากในรอบเกือบสิบปีที่เล่นสงกรานต์มาอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่เรารู้สึกแบบนั้นจริงๆเพราะว่าหลายกฎเงื่อนไขต่างๆมันก็ผ่อนคลายลงไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทุกคนม่วนจอยขึ้นแต่มาในส่วนของพรรคการเมืองก็ต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลทำกิจกรรมในวันสงกรานต์ดีกว่าพรรคเพื่อไทยอันนี้คือพูดแบบไม่อวยอะไรทั้งนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่อยู่หัวหน้าไม่อยู่ไงหัวไม่อยู่ห่างทำไงห่างก็ไปเรื่อยเปื่อยนึกออกไหมล่ะแต่สปอตไลท์ไปอยู่ที่พ่อใหญ่แทนพ่อใหญ่พังงาดขึ้นมาพ่อใหญ่ให้ข่าวฉ่ำแล้วพ่อใหญ่เดินสายไงไปเชียงใหม่นี่ไปเมย่าอีกละอืมถ้าพ่อใหญ่แบบว่าเช่นว่าปีหน้าพ่อใหญ่เล่นน้ำอืมปีนี้ต้องพักก่อนทุกวันนี้ก็โดนอบริจี้ป่วยร้อยรอบละเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยไงโดนอบริจี้อยู่แล้วตอนนี้เป็นการ meet and greet แบบกรุบกรุบแล้วก็บทบาทของพ่อใหญ่ก็เริ่มมาละในการให้ความเห็นเกี่ยวกับว่าเออจะเป็นการกีดกันทางการค้าไหมไม่รับข้าวโพดเผาเขาแล้วราคงราคานู่นนี่นั่นอะไรยังไงพ่อใหญ่ให้คำแนะนำแบบปังๆบอกว่าเรื่องเผามันเป็นเรื่องระดับโลกกว่าค่ะเป็นมลพงมลพิษกว่าค่ะเรามีข้ออ้างค่ะเราบอกกับชาวโลกได้ค่ะว่าเราทำเพื่ออะไรอืมสมละที่เป็นตัวแม่ตัวมัมนะคุณทักษิณอืมแล้วก็เปิดงานออกมาอีกบอกว่านายกปูจะกลับละปีหน้าได้มาปาร์ตี้สงกรานต์กับพ่อใหญ่ละอันนี้นี่เลิศนะเชื่อว่ามีหน้าแหละนักข่าวชอบไปตามพ่อใหญ่ไงพ่อใหญ่ให้สัมภาษณ์ฉ่ำนึกออกปะล่ะอะไรไม่รู้ได้รู้เลยเห็นไหมไม่ต้องเดาแล้วค่ะไม่ต้องมาเดาว่านักการเมืองนักวิชาการจะแม่คุณยิ่งลักษณ์เลือกสนามบินอ๋อไม่ค่ะประกาศแล้วค่ะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมานึกออกไหมล่ะ digital wallet เมื่อไหร่ไม่รู้แต่นายกปูเนี่ยจะมาแล้วสงสัยมาก่อนว่าอ่ะก็ตามนี้เป็นสเต็ปสงกรานต์ส่วนใครไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมพรุ่งนี้มันมีอีกวันหนึ่งถ้าใครยังไม่ได้ไปที่ท้องสนามหลวงก็แวะไปได้พรุ่งนี้เขามีเข้าไปฟรีนะแต่ว่าเดินทางไปไหนมาไหนเธอก็ระวังเนาะออกไปเล่นร้อนๆเลยระวัง heat stroke แล้วไปเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยของหงของหายนึกออกไหมล่ะอืมต้องดูแลตัวเองด้วยนะ